เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด นะคะ อาณาจักรขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรี วันนี้น้องจ๊ะจ๋านะคะ เอาใจสาวกคนตามหา Toyota Revo Rocco นะคะ วันนี้มาพร้อม สี่ ประตู ตัวเกียร์ออโต้เนี่ยค่ะตัวยกสูงนะคะ ตัวสีสวยๆเลยนะคะ เอฟ ซี คันนี้มาในปี สองพันสิบเก้า นะคะ ปี สองพันสิบเก้า ไมล์ เก้าหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะคะ ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้บอกเลยว่าหลุดจองสดๆ ร้อนๆเลย รอเจ้าของแล้วหนึ่งนะ รอเจ้าของแล้วหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ใครที่ชอบความเท่ความเข้มนะคะ ความสวยแล้วก็ด้วยบริษัทเพชรยนต์นะคะ คัดรถเกรด A คัดรถเกรดพรีเมียมมาให้นะคะ ลูกค้าได้ความคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน คันนี้นะคะมาด้วยสีบรอนซ์เงินนะคะ แล้วชุดแต่งนะคะมาพร้อมกับสีดำนะคะ สลับกับรมดำบอกเลยดูเท่ดูเข้ม จบเลยลูกค้าไม่ต้องไปเสียตังค์แต่งเพิ่มเติมในราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วก็รายได้ลูกค้านะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะตัวรถสวยๆโครงสร้างเดิมนะคะคันนี้นะคะรถสวยๆโครงสร้างเดิมนะคะดูจากเหลี่ยมสันฝากระโปรงนะคะสวยคมชัดเหมือนเดิม สีแท้สีเดิม รวมมาถึงไฟหน้านะคะโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ Daytime Running สวยๆเลยนะคะไฟตัดหมอกมีให้ครบมาพร้อมกระจังหน้าที่เขาเรียกว่าหน้าหล่อนั่นเอง ทะเบียนนี้นะคะ แปดกไก่สศาลาเจ็ดหนึ่งห้าศูนย์ ลูกค้าได้ไปพร้อมกับตัวรถ ซึ่งไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ซื้อรถที่เพชรยนต์คือจบเลยเอาไปขับใช้งานได้เลย คันนี้สวยๆ จริงๆนะคะลูกค้านี่นะคะแก็บด้านข้างสวยเดิมนะคะ รวมไปถึงคิ้วซุ้มล้อไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลง ตัวรถสดมาก ใต้เบ้าโช้คกระบอกโช้คไม่มีการแก้ไขดัดแปลงหรือตัดต่อ รวมมาถึงนะคะตัวล้อแม็กซึ่งเป็นล้อแม็กนะคะอลลอยนะคะซึ่งเป็นลาย standard ของรุ่น Rocco เลย ได้หน้ายาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะคะยางคันนี้นะคะมาในปีเท่าไหร่เอ่ยนะคะเดี๋ยวจ๋าดูให้นะคะยางคันนี้นะคะมาในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ เอฟ ซี นะดอกยางเหลือๆนะคะเบ้าโช้คสวยๆแบบนี้นะคะ ตัวด้านข้างของตัวรถนะคะลูกค้าดูได้เลยมองมุม สี่สิบห้า องศา ถ้าลูกค้ามองหารถที่ไหนยังสวยไม่ถูกใจแล้วมาเห็นคันนี้นะคะตามหาพอดีเลยโอ้โหสีก็ทำความสะอาดดูแลง่ายนะคะขับง่ายขับคล่องนะคะได้เครื่อง สองจุดสี่ ประหยัดน้ำมันได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะนี่เลยสภาพสวยๆนะคะกระจกสีดำนะคะไฟเลี้ยวมองข้าง แอล อี ดี รวมมาถึงนะคะกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อย กระจกโลโก้บานแท้บานเดิมมาจากโตโยต้านะคะที่เปิดสีดำตัดกับตัวรถสีบอลโอ้โหสวยจริงๆคันนี้นะคะ บันไดทางขึ้นคือสวยกริบอะไรขนาดนี้นะคะ ลูกค้าสวยจริงๆนะคะใช้คำว่าสวยได้เปลืองมาก และที่สำคัญนะคะตัว revo เนี่ยเขาจะแถมนะคะในส่วนของตัว roll bar นะคะซึ่งเป็นของ standard จากโรงงานเป็น roll bar แท้จากป้ายแดงโรงงานเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวสติกเกอร์นะคะคำว่า Rocco สภาพสวยสภาพเดิมทำให้ดูตัวรถเนี่ยดูเข้มดูสวยดูเท่นะคะใครที่ชื่นชอบความเท่ความดุดันนะคะความบึกบึนดูแล้วเข้มๆนะคะเสริมบารมีเจ้าของเนี่ยนะคะบอกเลยคันนี้นะคะนี่แคสซีแท้แคสซีเดิมลูกค้า ดูจากความใหม่ของตัวแคสซีได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะถ้าแคสซีไม่มีรอยตัดต่อไม่มีรอยเชื่อมต่อไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีคือแคสซีแท้แคสซีเดิมเนี่ยนะคะถ้าลูกค้ากังวลนะคะดูรถมือสองไม่เป็น แนะนำให้มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เดี๋ยวพาดูทุกซอกทุกมุม แต่บอกไว้เลยนะคะซื้อรถมือสองทั้งทีซื้อในบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือบริษัทเขา warranty ให้นะคะลูกค้าบอกเลยยังไงก็คุ้มค่าไม่มีผิดหวังนะคะบริการนะคะฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงน้อยจ๋ามีให้นะคะในส่วนของตัวรถคันนี้บอกเลยคัดแล้วคัดอีกนะคะมากกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะมาดูไฟท้ายกันนะคะไฟท้ายเนี่ยยังความเดิมเดิมเลยนะคะสวยๆใสๆนะคะมาพร้อมโลโก้โตโยต้าแล้วรุ่นนี้ก็ให้ในส่วนของ ตัวกล้องถอยมาให้นะคะดวงไฟเบรกตาที่สามแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยมีมาให้อีกค่ะลูกค้านะคะคุ้มกว่านี้นะคะหาได้ที่ไหนคะลูกค้านะคะแล้วภายในนะคะยิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะอันนี้จะจ๋าให้ดูด้านนอกก่อนนะคะตัวรถสวยจริงๆนะคะ เอฟ ซี นะคะเป็นรุ่นหายากแล้วที่เพชรยนต์ไม่ค่อยเอามานะเพชรยนต์ไม่ค่อยเอามาเท่าไหร่เพราะว่าเป็นกลุ่มรถที่ค่อนข้างจะเอ่อเป็นกลุ่มพิเศษนะคะพูดง่ายว่าเป็นตัวรถที่ ราคาค่อนข้างสูงแล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพื่อนบ้านนะคะตรงนี้แต่ว่าถ้าใครจะจัดไฟแนนซ์ก็ถามว่าฟรีดาวน์ได้ไหมก็ยังฟรีดาวน์ได้อยู่นะ เอฟ ซี นะขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็เครดิตจริงๆนะคะต้องแน่นจริงๆนะคะฟรีดาวน์ได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวนะคะแคสซี่อีกทีนึงแคสซี่นะคะนี่เลขตัวถังเดิมนะคะลูกค้าแคปได้เลยนะตัวรถเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะน้องก็จะเอามารีวิวมาเสริมให้ถึงหน้าจอแล้วรีบตัดสินใจแล้วรีบกดเบอร์โทรหาน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ได้รถสวยคุณภาพดีเกรด A แน่นอนน้องจ๊ะจ๋ารับประกันในส่วนของการจัดไฟแนนซ์ขอสินเชื่อเอาเคสมาปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนเคสไปได้น้องจ๊ะจ๋าให้จองมาถ้าเคสไปไม่ได้น้องจ๊ะจ๋าจะไม่ให้จองเด็ดขาดเลยนะ อ่ะในส่วนของตัวแผงประตูนี่ฮะดูความสวยนี่ฮะดูความสวยได้เลยนะตัวหนังเดินด้วยตะเข็บสีเทาดำนะนี่ที่เก็บช่องแก้วน้ำนะลำโพงรวมมาถึงตัวน็อตนะคะลูกค้าดูชัดๆไปพร้อมกับน้องจ๊ะจ๋าเลยนะนี่ท่อเก็บสายไฟรวมไปถึงนี่ตัวน็อตไม่มีพ่นสีนะคะไม่มีพด ไม่มีรอยโป๊สีพ่นสีแสดงว่ารถคันนี้น็อตแท้น็อตเดิมไม่มีการถอดเอาไปเก็บงานสี รวมไปถึงมาดูภายในกันนะคะภายในนะคะตัวเบาะนะคะตรงกลางที่พักแขนกว้างใส่แก้วน้ำเยติได้เลยนะคะแล้วตัวเบาะนะก็คือสภาพไม่ช้ำตัวรถสวยน่าใช้งานแบบสุดๆเลยนะคะ เอฟ ซี คุ้มค่ากว่านี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะคะกับการคัดรถเกรด A ของเพชรยนต์โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนๆเลยเนี่ยในส่วนของแอร์หลังนะคะมีให้แล้วนะคะแอร์หลังนะถ้าเป็นตัว revo สี่ประตูธรรมดาก็จะมีแค่ตัว G นะแต่ตัว Rocco ก็คือให้ครบแล้วไม่ว่าจะเป็นหลังคานะคะ headroom สีดำด้วยนะคะนี่ใครชอบความเข้มเข้มด้านนอกไม่พอเข้มไปถึงภายในเลยนะคะตัวรถสวยกระจกบานแท้บานเดิมโลโก้แท้โลโก้เดิมน้องก็จ๋าให้ดูไม่มีอะไรที่ปิดบังโกหกลูกค้านะคะชัดเจนนะคะรีวิวตรงไปตรงมาสวยก็ว่าสวยตรงไหนเก็บงานก็บอกว่าเก็บงานแต่คันนี้ไม่ได้ไปเก็บเพิ่มเติมแล้วนะคะคือจบเลยลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ เอฟ ซี นะมาจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือจะซื้อสดรับรถขับกลับได้เลยเนาะจ๋าขอเวลาเตรียมรถสองชั่วโมงนะ มาดูแผงประตูนะคะแผงประตูเนี่ยนะคะฝั่งคนขับก็ยังสภาพเดิมๆสวยๆเช่นกันค่ะลูกค้านะนี่กระจกนะคะ ออโต้หนึ่งบานนะ เอฟ ซี central lock พับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้ามีครบนะคะคานเสา A ไม่ให้ดูไม่ได้นะคะคานเสา A สวยๆเดิมๆนะคะนี่พอเก็บสายไฟสมบูรณ์แบบค่ะ เอฟ ซี บอกเลยว่าใครที่ได้เป็นเจ้าของนะ ยังไงก็ดีใจนะยังไงก็ภูมิใจถูกใจสุดคุ้มค่านะคะเพราะว่าหลุดจองมาค่าหลุดจองมาแสดงว่ารอเจ้าของถูกต้องไหมคะนะคะลูกค้ารีบๆเลยรีบๆเลยนะพวงมาลัย multifunction นะคะสภาพพวงมาลัยไม่ถลอกนะคะลูกค้าดูชัดๆไปพร้อมๆกันนะคะรุ่นนี้มี paddle shift หรือยังบอกเลยว่ายังไม่มีนะยังไม่มีนะคะตัวนี้เนาะเดี๋ยวดูสตาร์ทเลขไมล์ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น เนี่ย เก้าหมื่น เท่าไหร่เอ่ยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เก้าหมื่นเจ็ดพัน เจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะคะอยู่ในตอนที่มาก็มีการขับโน่นขับไปขยับมาก็ เลื่อนมาประมาณสิบกิโลนะ เอฟ ซี นี่นะคะคอนโซลตรงกลางนะคะหน้าจอมองกล้องถอยหลังแอร์ออโต้พร้อมเครื่องเล่น วี ซี ดี วิทยุ เอฟ เอ็ม นะคะคอนโซลหน้าสวยใสกริบนะคะเนียนสวยนะคะเหมาะกับเป็นรถที่ลูกค้าจะเอาไว้ใช้งานไว้ขับลุยเอาไว้เดินทางไกลเอาไว้ใช้ในครอบครัวหรือว่าชอบค้าขายแล้วชอบตัว Rocco พอดีนะคะน้องก็จะแนะนำตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะสภาพเบาะลูกค้าดูได้เลยนะคะกล้องไม่โกหกนะคะกล้องเป็นกล้องวิดีโอสดเนาะจ๋ารีวิวกล้องสดเรียวสดเลยนะคะนี่นะคะ เบาะปรับไฟฟ้าแปดทิศทางคนขับนะคะ เอฟ ซี ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะคะแล้วก็รวมมาถึงนะคะคานเสาบีนะคะน็อตไม่มีถอดค่ะ เอฟ ซี ตัวรถสวยกริบขนาดนี้น้องจ๊ะจ๋าเอามาให้ชมถ้าคุณลูกค้าชอบแล้วรีบโทรมาลืมให้ดูคอนโซลเกียร์ใหม่สักนิดนึง นี่คอนโซลเกียร์นะคะดูสวยใช่ไหมคะ Eco Mode Power Mode มีครบเหมือนเดิมนะคะที่พักแขนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเอาเป็นว่าใครได้คันนี้ไปยังไงก็คุ้มค่านะนี่ ไม่ซ้ำใครแน่นอน เพราะว่าตัว Rocco เนี่ยป้ายแดงแรงมาก ตัว Rocco ป้ายแดงค่อนข้างจะแพงมากนะคะ เพราะฉะนั้นพอมาหามือสองก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่พอมีมาปุ๊บนะคะก็ติดจองเลยคันนี้ แต่ก็หลุดไงคะ มาปุ๊บติดจองปั๊บ แต่หลุดจองแล้วเรียบร้อย รอเจ้าของใครจะเป็นเจ้าของตัวจริง รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วน โทรมาจองล็อกรถไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะสอยไปก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะคะ ตอนนี้น้องจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะลูกค้า บอกเลยว่าถ้าจะมาหาน้องจ๋าเดี๋ยวพาดูรถมือสอง เดี๋ยวพาดูว่าเขาดูยังไง และจะพาทดลองขับนะ เดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันค่ะ มาดูสภาพเครื่องยนต์ที่น้องจ๋านะคะ รีวิวอะนะคะ ฝาครอบเครื่องนะคะสภาพสมบูรณ์แบบไม่แตกไม่หักไม่ผุนะ ไม่มีรอยขี้กากขี้เกลือนะคะตรงนี้สำคัญนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์ต้องดูสภาพสดนะคะ นี่เครื่องยนต์ไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ค่อนข้างแห้งนะคะรวมไปถึงนะคะท่อเก็บสายไฟอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนะคะ แบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยลูกใหญ่ๆโตๆเอาไปใช้อีกสักสองปีค่อยเปลี่ยนนะคะแผ่นเพจอยู่จุดเดิมค่ะลูกค้าแผ่นเพจอยู่จุดเดิมสภาพเดิมไม่มีการตอกใหม่ปั๊มใหม่นะคะรวมไปถึงตัวน็อตเนี่ยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีแกะรอยเม็ดอาร์คสภาพเดิม แสดงว่าคันนี้นะคะไม่ได้ถอดเก็บงานสีแน่นอนสำหรับฝากระโปรงแสดงว่าไม่ได้ชนมา ถัดมานะคะรวมมาถึงตัวคานนะคะยึดนะคะโคมไฟนะนี่รวมไปถึงคานหน้านะคะสี่เหลี่ยมคือสี่เหลี่ยมชัดเจน วงรีคือวงรีชัดเจน ไม่มีผิดรูป ตัวน็อตไม่มีรอยขยับ ไม่มีรอยถลอกของตัวประแจนะคะไม่ขยับเลยนะคะตัวน็อตสภาพเดิม เอฟ ซี ค่ะบอกเลยว่าน้องก็จะรีวิวให้ดูขนาดนี้รถสวยขนาดนี้ ใครที่สนใจอยู่ต้องรีบคว้ารีบเป็นเจ้าของได้เลยนะคะตรงนี้นะนี่นะคะสภาพตัวน็อตนะคะสภาพเดิมทั้งซ้ายทั้งขวาปั๊ม เอ บี เอส สภาพเดิม รวมไปถึงนะคะเครื่องยนต์ไม่มีรอยซึม ไม่มีรอยหยดใหม่สวยสะอาดสวยงามนะคะสรุปว่าคันนี้เดิมจริงไมล์น้อยจริงนะคะ warranty นะคะเลขไมล์มาเท่าไหร่เพชรยนต์ตั้งขายเท่านั้น ราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันสิบเก้า นะคะได้ตัว Rocco เกียร์ออโต้สี่ประตูสีสวยๆไว้ใช้งาน พร้อมชุดแต่งครบครันแบบนี้จบเลยนะคะ เอฟ ซี ใครชื่นชอบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์เท่านั้นนะคะน้องจ๋ารีวิวให้ดูแล้ว ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์จะซื้อสด เดี๋ยวโทรหาน้องจ๋าเดี๋ยวน้องจ๋าแนะนำให้เนาะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพถ้ามาไม่ถูก add ไลน์จ๊ะจ๋าเลยนะคะเบอร์โทรนะคะ add ไลน์ได้เลย แล้วน้องจ๋าส่ง location ให้ รับรองรับประกันลูกค้าได้ความพึงพอใจการบริการแบบตรงไปตรงมาดูแลลูกค้าทุกคนเหมือนคนในครอบครัวนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ